ปิดท้ายวันนี้นะครับมาดูที่ฟ่านปิงปิงนะครับเป็นนางเอกตัวแม่ตัวท็อปของแดนมังกรเลย หลังจากผ่านเรื่องราวที่เป็นมรสุมชีวิตมาเรื่องราวของภาษีเนี่ยนะครับแล้วก็เลิกรากับคนรักอีก
ค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ยเธอยอมเปิดปากแล้วนะว่าทำไมถึงเลิกกับหลี่เฉินครับนอกจากจะเจอประเด็นฉาวนะครับจากคดีเลี่ยงภาษีครั้งใหญ่จนส่งผลต่อหน้าที่การงานในวงการบันเทิงอย่างหนักมากมาจนถึงปัจจุบันสำหรับฟ่านปิงปิงนะครับนางเอกตัวแม่แห่งวงการบันเทิงจีนอีกหนึ่งประเด็นครับที่หลายคนจับตามาอย่างต่อเนื่องคือเรื่องที่เธอตัดสินใจสะบั้นรักกับหลี่เฉินพระเอกรุ่นพี่เมื่อกลางปีที่แล้วทั้งที่ความสัมพันธ์ไม่เคยมีข่าวปัญหาระหองระแหงออกมาเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าฝ่ายชายเนี่ยคุกเข่าขอมั่นหมายแบบสุดหวานเลยในปาร์ตี้วันเกิดของฟ่านปิงปิงเมื่อปี 2017 ในเดือนกันยายนนั่นเองนะฮะล่าสุดเนี่ยฟ่านปิงปิงออกมาเปิดใจครั้งแรกสัมภาษณ์ถึงประเด็นหัวใจนะครับกับนิตยสาร BB Art โดยเธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่ได้ตัดสินใจลงไปเกี่ยวกับเรื่องหัวใจที่เกิดขึ้นครับ สำหรับเธอหลี่เฉินเป็นคนดีที่เธอยังรู้สึกขอบคุณและมีความสุขกับช่วงเวลาที่ดีต่อกันเสมอเมื่อนึกถึงแต่หลังเกิดกรณีเลี่ยงภาษีครั้งใหญ่ของเธอเมื่อปี 2018 เนี่ยนะครับเธอไม่มีทางเลือกครับที่จะทำให้สถานการณ์อันเลวร้ายของตัวเองไม่กระทบกับคนรอบข้างโดยเฉพาะกับฟ่านเฉิงเฉิงน้องชายที่เพิ่งจะเดบิวต์ด้วย รวมถึงหลี่เฉินครับซึ่งก็อยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกันและทั้งสองคนได้รับผลกระทบโดยตรงจากเรื่องของเธอด้วย
ซึ่งทางออกที่ดีที่สุดนะคะที่เธอมองเห็นคือการถอยห่างออกจากคนเหล่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะจึงพูดได้ว่าการตัดสินใจเลิกลากัน เธอทำเพราะความรักและหวังดีต่ออีกฝ่ายจริงๆ บางคนนั้นไม่เข้าใจนะคะก็พากันด่าทอหลี่เฉินค่ะ ว่าตีตัวออกห่างทิ้งเธอไปในยามลำบากนะคะ แต่เธอขอยืนยันว่าไม่ใช่ นั่นคือการตัดสินใจของเธอเอง ใครไม่มาเป็นเขากับเธอจะไม่มีทางรู้ค่ะ ว่าณเวลานั้นเนี่ยมันยากขนาดไหนนะคะที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป และนั่นก็ทำให้จนถึงทุกวันนี้เธอและหลี่เฉินยังเป็นเพื่อนและเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน และเธอขอยืนยันอีกครั้งนะคะ ว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ดีที่เธอนับถือ และพร้อมจะเสียสละให้เขาได้เดินหน้าไปมีชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ